สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีพี่ๆวัยเก๋าด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน TMF พลังขับเคลื่อนสังคมสื่อสร้างสรรค์ Media Community ครั้งที่ 4 ค่ะ ซึ่งโครงการของเราตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าได้รับเงินนะคะ หรือว่ารับการสนับสนุนเงินมาจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ
โครงการ TMF พลังขับเคลื่อนสังคมสื่อสร้างสรรค์ เป็นโครงการที่เราต้องการจะผลักดันให้เกิดการเรียนรู้ต่อยอดจากผลงานสื่อที่พัฒนาโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ในวันนี้เรามุ่งเน้นกลุ่มผู้ชมผู้ฟังที่เราเรียกว่าวัยเก๋า นะคือบุคลากรซึ่งเป็นผู้เกษียณอายุนะที่เป็นผู้สูงอายุของประเทศ เนื่องจากเราเห็นถึงความสำคัญ ของบุคคลในวัยเก๋าในการพัฒนาเป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติ และสามารถเรียนรู้เท่าทันสื่อ เรียนรู้วิธีการป้องกัน รู้เท่าทันเกมโกง รู้เท่าทันอาชญากรรมออนไลน์ รู้เท่าทันข่าวลวงข่าวปลอม
วันนี้คุณย่าดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกับโครงการพลังขับเคลื่อนสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ ร่วมกับเก๋าชนะ ซึ่งอบรมให้ความรู้กับผู้สูงอายุ ให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพ ที่จะได้มีเกราะป้องกันตัวไว้สำหรับไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ทำให้เราพิสูจน์ได้ว่าคือโควิดเนี่ยค่ะไม่ได้ทำให้พวกเราห่างกันเลยนะคะ แม้จะมีโควิดแต่ว่าช่องทางในเรื่องของการออนไลน์ที่สื่อสารกันกับการทำกิจกรรมครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าใกล้กันกับ ลุงๆป้าๆมากนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ร่วมกันด้วยนะคะ
ได้เห็นมุมมองการแลกเปลี่ยน จากโครงการที่ทำงานด้านผู้สูงอายุ โดยใช้ กองทุนนะครับที่เป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมร้อยไปยังพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ ที่ให้โอกาสเปิดโอกาสได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้นะครับ อย่างน้อยก็เพื่อสร้างประสบการณ์ซึ่งกันและกันและเป็นแนวทางในการที่จะปฏิบัติงาน ให้เกิดผลลัพธ์ความสำเร็จสูงสุดครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่ได้จัดโครงการดีๆ แบบนี้ให้กับผู้สูงวัยอย่างเราได้รู้เท่าทันโลกออนไลน์
หลังจากที่ได้รับฟังการบรรยายของโครงการในครั้งนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็รู้เท่าทันพวกอาชญากรรมที่เกิดขึ้นมากมายบนโลกออนไลน์ โดยแฝงมาในรูปแบบต่างๆ มากมาย ซึ่งน่ากลัวและอันตรายมาก ฉะนั้นเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องป้องกันและรับมือยังไง เพื่อไม่ให้โดนหลอกได้ ฉะนั้นอยากขอบคุณผู้จัดทำและทีมงานทุกท่านนะคะ ที่ทำให้กิจกรรมดีๆ แบบนี้เกิดขึ้น และขอให้สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ แบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ